สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีวันที่ สิบเก้าพฤษภาครับเด้อพฤษภาปีหกห้าครับ นี่ก็ มื้อนี้ก็หลังจากที่ไปไปตลาดมาครับ ไปตลาดมาไปสั่งของมาครับ ก็มื้อนี้เป็นวันจ่ายนะครับ เป็นวันจ่ายมื้ออื่นก็สิเป็นการเลี้ยงครับเลี้ยงรถครับเลี้ยงรถเลี้ยง เลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางครับเลี้ยง ไหว้รถครับไหว้ แม่ย่านางครับก็เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพ่อใหญ่แม่ใหญ่อีปู่อีย่าครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกหลานได้บอกกล่าวไว้ครับได้บอกกล่าวไว้ ก็มีครับเด้อ ก็ นี่ก็ถึงโอกาสครับโอกาสได้ได้เลี้ยงครับฮอดได้เลี้ยงแล้วเพราะว่านี่ก็ เป็นช่วง ช่วง ปลายซีซั่นครับซีซั่นของครึ่งแรกครับครึ่งแรก ครึ่งแรกครับก็อยู่ปราจีนบุรีครับนี่ครับนี่ก็เป็นการเลี้ยงครับเลี้ยงก็ของที่เตรียมมาครับมื้อนี้เป็นวันจ่ายเตรียมไว้ครับ เตรียมไว้ก็มี ก็ เป็น นี่นะครับเด้อโอ้สิติดติดลิขสิทธิ์บ่ครับนี่สิติดลิขสิทธิ์บ่ ก็นี่ครับเราก็เป็นเรา เรา <laughs> เอาเอาครับเอาหันหันกันเอ่อเป็นเหล้าขาวครับเหล้าขาวขวดใหญ่ครับ ขวดใหญ่แล้วก็เป็นเหล้าสีครับเป็นทั้งหมดเด้อเหล้าสีก็ผมสิบ่เอ่ยบ่บ่เอ่ยชื่อครับย้านมัน ติดลิขสิทธิ์ย้านมันนั่นเนาะเนาะครับเนาะ ท่านี้ก็หัวหมูครับหัวหมูก็เป็นที่สั่งไว้เป็นหัวหมูเจ็ดหัวครับแล้วก็ไก่เจ็ดตัวครับไก่เจ็ดตัวแล้วพร้อมถึง เป็นอาหารหวานคาวครับอ่าที่ขาดบ่ได้ครับเด้อที่ขาดบ่ได้ครับมีเป็นกล้วยครับกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้างามๆครับงามๆงามๆก็ ไหว้ครับไหว้นี่ครับเป็นแล้วก็เป็นทางนี้ครับเป็นทางสับปะรดเป็นทางเอ่อ ถ้าเอิ้นง่ายๆเอิ้นบักบักนัดครับเนาะบักนัดแล้วทางนี้ก็เป็นทางแอปเปิลเป็นทางส้มครับนะครับเป็นทางสาลี่ครับเป็น นี่ครับเป็นการเตรียมครับเตรียมแล้วก็ทางนี้ก็มีอาหารหวานคาวมีหมากพลูครับที่ที่เสียที่ที่แช่ไว้ครับ <laughs> แช่ไว้บ่ผิดครับเด้อบ่ผิดอ่าแช่ไว้ครับเป็นแช่เตรียมไว้ครับเด้อแช่เตรียมไว้เพราะว่ามื้ออื่นนี่ ก็ ไหว้สองที่ครับไหว้ศาลครับกับไหว้เจ้าที่ครับเจ้าที่ต้องไหว้ตรงนี้ทางนี้ครับเด้อไหว้อยู่นี่ครับรถตรงนี้ก็รถทุกคันก็จอดอยู่นี่ก็ นี่ครับไหว้เป็นเวลา ก่อนน่าจะตอนเช้าครับตอนเช้า อ่าท่านใดที่อยู่ไกลครับเด้ออยู่ไกลครับมาครับมาเป็นลูกสร้างครับมาเป็นลูกศิษย์ครับเด้อมาเป็นลูกศิษย์ครับ ก็ จัดเต็มครับจัดเต็มให้ ก็คือว่ามาตรงนี้ครับมามาตรงนี้ปราจีนบุรีครับปราจีนบุรีตั้งแต่วันที่ อ่า ยี่สิบธันวาครับจนฮอดมื้อนี้ครับจนฮอดมื้อนี้แต่ว่าเดือนนี้ครับเด้อเดือนนี้จนฮอดวันที่ยี่สิบเนาะจะฮอดวันที่ยี่สิบเนาะ เดือนนี้พฤษภาในอัดเฟือง ห้าร้อยกว่าก้อนครับ <laughs> เป็นอาจจะเป็นดีฝนนะครับเด้อฝนแล้วก็เดือนเมษา น่าจะได้ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพันบ่ครับ ผมบ่แน่ใจครับ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย หรือว่า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนี่ยครับผมก็บ่แน่ใจครับแต่ว่าเดือนนี้ได้แค่ห้าร้อยก้อนครับได้แค่ห้าร้อยก้อนก็ถือว่า ผิดคาดครับผิดคาดกับเรื่องของธรรมศาสตร์ครับเนาะเรื่องของธรรมศาสตร์ครับเรื่องของธรรมศาสตร์ก็ว่ากันไปครับว่ากันไปก็เดือนหน้าครับเดือนหน้าครับไปต่ออยู่พุ่นครับเด้อต่ออยู่อ่า ปักปักธงชัยครับต่อที่ปักธงชัย ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับติดต่อสอบถามได้โต้งฟางซิ่งนะครับ อ่ามื้ออื่นครับเด้อมื้ออื่น มื้ออื่นครับเป็นมื้อดีครับเป็นมื้อดีนี่ก็เป็นที่พำนักนะครับห้องพักเช่าไว้ก็อยู่ก็มีครับเด้อแต่ว่าผมบ่ได้อยู่แต่ว่าติดครับติด ติดความเป็นอยู่ตรงนี้ครับอ่านอนนี่ครับเด้อนอนนี่แล้วก็เวลานั้นเราก็เก็บก็เป็นมุ้งครับมุ้งครอบแล้วก็เอาเป็นมุ้งนี้อีกทีนึงครับการเป็นอยู่อาจจะ อ่าสมถะครับเอ่อสมถะแน่ครับสมถะแน่ก็ใส่มุ้งครอบครับมุ้งครอบไปทีนึงแล้วก็นี่ๆมุ้งครอบแล้วก็มาเอามุ้งมุ้งสี่สายครอบอีกทีนึงครับนอนตรงนี้ครับนอนตรงนี้เราก็ ตื่นเช้ามาเราก็เก็บเก็บเก็บเมี้ยนครับเก็บเมี้ยน ก็ห้องพักก็เช่าไว้ครับเช่าไว้สองห้องครับแต่ว่าบ่ได้อยู่ครับก็เอาไว้เก็บเป็นเป็นพวกอะไหล่เก็บอะไหล่เก็บหยังแล้วก็เพื่อครับตรงนี้เพราะว่าเป็นสถานที่ของหมู่บ้านครับเนาะ ผมก็มาพึ่งพาอาศัยเพิ่นครับทางนี้ก็ได้มาบอกกล่าวได้มาทางนี้ฮอดยามแล้วก็เลี้ยงครับเลี้ยง เลี้ยงหลังจากที่ทำบุญกลางบ้านครับทำบุญกลางบ้านไปแล้วแล้วก็เอารถเขามาจอดได้ครับเอารถเขาเขามาจอดได้ แต่ก่อนนี่สิอยู่ในห้องพุ่นครับเด้อแต่ก่อนสิอยู่ในห้องทางนี้เพิ่นเป็นแต่ก่อนเฮ็ดเป็นศูนย์พักคอยครับก็เลย ก็เลยออกมานอนอยู่ตรงนี้ครับก็เย็นเย็นสบายครับเย็นเย็นสบาย อ่าครับนั่นนี่ก็ ครับเนาะก็เป็นการอัปเดตครับอัปเดตอ่าผลงานครับผลงานที่ผ่านมาครับอ่ายี่สิบ ธันวาปีหกสี่จนฮอดมื้อนี้ครับได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ครับ เจ็ดหมื่น กว่าก้อน อ่าบ่รวมครับเด้อบ่รวม บ่รวมปักธงชัยครับปักธงชัยก็ถือว่าได้หลายครับได้หลายอยู่ได้ สามหมื่น ก้อนก็มารวมตรงนี้ครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสน ก้อนครับ หนึ่งแสน ก้อนเฮาก็ เลี้ยงครับเลี้ยงเพิ่นครับได้บอกกล่าวเพิ่นแล้วก็เฮาก็ บอกว่ามาปราจีนบุรีครับปราจีนบุรีบนบานศาลกล่าวไว้ว่า หนึ่งหมื่น ก้อนก็ จะเลี้ยง หนึ่งหัวครับท่านนี้ได้ เจ็ดหมื่น ก้อนครับเด้อได้ เจ็ดหมื่น ก้อนก็เลยก็เป็นตามที่คำคำอ่า ลูกที่ลูกหลานได้บอกได้บอกกล่าวไว้ว่าขอครับท่านนี้เพิ่นก็เฮาก็เฮ็ดงานคล่องครับเฮ็ดงานคล่องแหน่บ่ก็อาจสิมีแหน่อาจสิมีธรรมดานะครับฝนตกแหน่เครื่องเสียแหน่ก็เป็นเรื่องปกติครับแต่เทื่อนี้รู้สึกว่าคล่องครับคล่องก็คล่องแหน่ก็ได้ เจ็ดหมื่น ก้อนก็ถือว่า โชคหมานครับส่งโชคหมานอยู่ มื้ออื่นเลยครับเด้อครับตอนมื้ออื่นครับท่านใดที่อยู่ใกล้ก็มาได้ครับมาได้ ก็เลี้ยงหลังจากที่อ่าเลี้ยงเที่ยวที่เจ้าทางเสร็จแล้วเราก็เป็นการลูกสร้างครับลูกสร้างลูกศิษย์ลูกหาครับมาเด้อครับเด้อครับเป็นมื้ออื่นครับมื้ออื่นที่ปราจีนบุรีครับ